พอพองทั้งแผ่นแบบนี้แล้วเราก็จะลงไปทาเนย ดูนะครับแผ่นโรตีพิต้า ก็ ม้วนให้ดูเนาะ แบบนี้ แล้วก็ พับได้ ขยำ นุ่มมากครับ สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำโรตีพิต้า โรตีพิต้าเนี่ยเป็นโรตีที่มีความหนาและมีความนุ่มมาก บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นขนมปังพิต้าส่วนตัวผมเนี่ยผมเรียกเป็นโรตีเนาะก็คือโรตีพิต้าถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ เราจะเริ่มจาก เตรียมนมก่อนนะครับนมเนี่ยที่ใช้เนี่ยเป็นนมอุ่นนะนมอุ่นไปทางร้อน แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย คน พอน้ำตาลทรายละลาย เราก็จะใส่ยีสต์ จากนั้นคน ปิดฝา พักไว้สิบนาที ตอนนี้ครบสิบนาทีแล้วนะครับยีสต์ก็ขึ้นแบบนี้เนาะ เราก็จะใส่น้ำมันเนยเข้าไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เตรียมแป้งนะครับใส่เกลือแกงเข้าไป คนให้เข้ากัน ใส่ยีสต์ ก็คือใส่นมสดที่เราผสมยีสต์ไว้ ใช้ช้อนคน คนจนแป้งเนี่ยจับกันเป็นก้อน พอแป้งจับกันเป็นก้อนแล้วเราก็เริ่มนวด วิธีนวดก็คือ ดึงขึ้นและกดลงดึงขึ้นกดลงแล้วกลิ้งกระมังไปด้วย หมุนกระมังไปด้วย การที่เราหมุนกระมังไปด้วยเนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยค่อยๆกลิ้งขึ้นมาและเป็นก้อน ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ เวลาออกแรงเนี่ยออกแค่ครึ่งแรงก็พอนะไม่ต้องไปออกเต็มแรงนะครับมันจะแฉะเนาะ พอเริ่มเป็นก้อนแล้วเราจะน้ำมันเนยที่ ติดที่ภาชนะเมื่อกี้เนี่ยมาใส่เข้าไป แล้วก็นวดต่อ พอนวดจนแป้งเนี่ยไม่ติดนิ้วแล้วเนาะแบบนี้ เราก็จะเอาลงไปคลึงกับแผ่นกระดาน หรือเอาลงไปคลึงกับพื้นผิวข้างล่าง วิธีนะครับก็ทำแบบนี้เนาะทำเหมือนกับซักผ้า ดึงขึ้นแล้วก็กดลง แล้วก็สลับตำแหน่งไปด้วย พอแป้งเนี่ยไม่ติดกันแล้ว เราก็จัดรูปทรงแป้งเนาะให้เป็นกลมๆ แบบนี้ จากนั้นเอาน้ำมันเนยที่เหลือมาทา พอทาน้ำมันเนยทั่วแล้ว เราก็จะเอาใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาไว้ เวลาคุณทำคุณก็ใส่เป็นกล่องพลาสติกนะครับ ของผมผมจะใส่แบบนี้แล้วก็แรปไว้เนาะ เราจะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้นะครับ พักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เราก็จะเริ่มปั้นลูก เอาแป้งออกจากภาชนะนะครับ จิ้มก่อนเนาะไล่ลม โรยผงแป้งที่พื้นกระดานนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ไม่ให้ติดกันก็พอ จากนั้นเอาแป้งลงมา อันนี้คือการนวดไล่ลมเนาะ แล้วก็ทำให้เป็นเส้น จากนั้นก็แบ่งแป้ง พอแบ่งแป้งเท่าๆกันแล้ว เราก็จะปั้นลูก ตอนปั้นลูกนะครับ ให้คุณเตรียมกล่องพลาสติกไว้เนาะ โรยผงแป้งไว้นิดๆ เดี๋ยวพอปั้นเสร็จแล้วเราจะเอาใส่กล่องไว้ วิธีการปั้นลูกนะ ทำให้เป็นแผ่นเนาะ แล้วก็จีบข้างล่างเข้าหากัน จีบซ้าย จีบขวา จีบบน จีบล่าง จากนั้นทำให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็คลึงแบบนี้ แล้วก็เอาไปเก็บใส่กล่องพลาสติกไว้ เวลาเอาใส่กล่องพลาสติกวางให้ห่างกันนะครับ เดี๋ยวแป้งจะพองขึ้นอีกเนาะ เราจะปิดฝาพักไว้ สิบ นาที พักแป้งครบ สิบ นาทีแล้วนะครับ ต่อไปก็กดแล้วก็ทอด ขั้นตอนนะครับก็โรยผงแป้ง โรยนิดๆเนาะ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นเอาก้อนแป้งมา แล้วก็ใช้ไม้คลึง เวลาคลึงนะครับ คลึงให้เป็นแผ่นกลมๆเนาะ แล้วก็กลับด้านไปกลับด้านมาสลับด้านด้วย ประมาณนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หก นิ้ว ไม่ต้องใหญ่เกินเนาะ เพราะถ้าคุณกดใหญ่เกินเนี่ย แผ่นโรตีพิต้าของเราก็จะบางเกินไป จากนั้นทำแบบนี้เนาะ คือการเคาะแป้งออก แล้วก็วางพักไว้ เราจะวางพักไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเนี่ยมาปิดไว้ พักแป้งมา สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแป้งลงกระทะเนาะ ไฟเนี่ยใช้เป็นไฟอ่อนกว่าไฟกลางนะครับ ให้กระทะร้อนนะ แล้วพอลงมาแล้วเนี่ยวิธีเช็คว่ากระทะร้อนหรือไฟพอดีหรือเปล่า ภายใน สิบ วิถึง สิบห้า วิเนี่ยจะมีลูกโป่งขึ้นแบบนี้ พอมีลูกโป่งขึ้นแบบนี้เราก็จะ กลับด้านนะครับ พอกลับด้านแล้ว นับ สิบ วิ ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินี่แหละครับ หรือคุณจะสังเกตที่ขอบก็ได้ ขอบของแผ่นแป้งเนี่ยจะเพเยอขึ้นมา แล้วระหว่างที่รอเนี่ยก็หมุนนิดๆนะครับ เป็นการ หมุนแป้งให้โดนความร้อนทั่วๆ พอครบ สิบ วิแล้วก็กลับด้าน พอกลับด้านมาแล้ว ก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป้งเนี่ยจะพองขึ้นมา พอพองทั้งแผ่นแบบนี้แล้ว เราก็จะลงไปทาเนย จากนั้นก็ทาเนยนะครับ จะทาเป็น เนยสดก็ได้ หรือทาเป็นน้ำมันเนยก็ได้ ทาทั้งสองฝั่งนะครับ จากนั้นเอาใส่ห่อผ้าไว้ ก็ปิดหน้าแป้งเนาะ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรตีพิต้านะ จะให้ดูความนุ่มนะครับ ดูนะครับ แผ่นโรตีพิต้า ก็ ม้วนให้ดูเนาะ แบบนี้ แล้วก็ พับได้ ขยำ นุ่มมากครับ เดี๋ยวผมจะฉีกนะ ถ้าโรตีที่เราทอดได้พองเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะมีช่องแบบนี้เนาะ คุณสามารถทำไส้ แล้วก็มาใส่ตรงกลางได้ อร่อยไปอีกแบบครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะชิมกับ แกงมัสมั่นไก่เนาะ คำเล็กๆนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ ตัวโรตีพิต้าเนี่ย แผ่นโรตีเนี่ยมีความหนา นุ่ม มีกลิ่นหอมของน้ำมันเนยที่ผมทาไป พอกินคู่กับแกงมัสมั่นไก่ แกงมัสมั่นเนี่ย จะมีรสชาตินะครับ รสชาติหวานนำนิดๆนะครับ นิดเดียวสำหรับแกงมัสมั่นสูตรของผมนี่นะ มีรสชาติหวาน แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อนนิดๆ ถือว่ากลมกล่อมมากๆเลยครับ หอมเครื่องเทศมากๆเลย ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผงมีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ ผมมีคอร์สเรียนทั้งหมด เจ็ด คอร์สนะครับ ไล่ตั้งแต่คอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับ คอร์ส โรตีนมเนย คอร์สโรตีนานและมัตตบะ คอร์สแกงกะหรี่อร่อย หนึ่ง คอร์สแกงกะหรี่อร่อย สอง คอร์สครัวบ้านงาน คอร์สซาโมซ่า ตอนนี้นะครับ สำหรับโปรโมชั่นเนี่ย ก็คือใครที่สนใจจะสมัครทั้ง เจ็ด คอร์สเนี่ย จากราคาเต็ม เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ลดเหลือ สามพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาท ใครที่สนใจสมัครนะครับ ถ้าคุณไม่สมัครทั้ง เจ็ด คอร์ส คุณสนใจสมัครคอร์สไหน คุณก็พิมพ์ว่าสนใจ แล้วก็ใส่ชื่อคอร์สเข้าไปนะครับ ผมให้รายละเอียดของแต่ละคอร์สไว้ข้างบนคลิปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ